สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวสามัคคีนะคะ ประจำวันที่ 21 ตุลาคม 65 เนาะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับลาวสามัคคี ตัวเด่นก็คือ 0 กับ 3 1 กับ 2 0 0 0 1 0 2 0 3 1 0 1 1 1 2 1 3 0 2 1 1 3 2 0 1 3 0 0 1 เด้อ 0 1 1 0 0 3 3 0 0 2 2 0 3 2 2 3 เนาะหรือเพื่อนๆจะรูดยาวลงไปเลยก็ได้นะ ต่อไปเราเฉพาะกิจตัวเด่น 1 กับ 4 3 กับ 6 1 0 1 1 1 3 1 4 1 6 4 0 4 1 4 2 4 3 4 6 มันมีเบิ้ลในตัวเด้อ4 4 6 6 1 1 3 3 นะคะ 1 4 2 1 1 0 3 6 0 4 6 0 แล้วมันก็จะมี 66 เด้อ 660 อย่าลืมจับคู่ซื้อด้วยกันนะนี่ ลาวสามัคคีลาวเฉพาะกิจลาว VIP เด้อ3แนวทางนี้มันจะอยู่ในหมวดเดียวกันเนาะ คราวที่แล้วก็เรา VIP ไปเข้า3ตัวตรงๆลาวพัฒนาเด้อวันนี้ พัฒนาเฉพาะกิจ VIP สามัคคีกับสามัคคี V นะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ